การที่คนคนหนึ่งจะทุ่มเททั้งกายและใจ ทั้งวิญญาณ ดูแลพ่อตลอดเกือบ10 ปี 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด มันเป็นสิ่งที่ผมขอบคุณเขามาโดยตลอด ไม่มีใครทำได้เหมือนเขา และเขาก็ทำได้ดีมาก คุณพ่อมีเพื่อนอยู่ด้วยตลอดข้างกาย10 ปี จนวินาทีสุดท้ายก็คุณพ่อเสียชีวิตในอ้อมกอดของเขาตอนที่โออาบน้ำให้นะครับ ไม่มีคนทำแบบนี้ได้ผมก็ขอบคุณพี่ชายผมมาก
คำอาลัยสุดท้ายครับถึงความเสียสละของคุณไมเคิล พูพาร์ตที่อาสาดูแลคุณพ่อซึ่งป่วยติดเตียงนานเกือบ10 ปีครับนี่คือสิ่งที่น้องชายอยากขอบคุณที่สุดครับคือช่วงหนึ่งนะครับในคำกล่าวของคุณโอลิเวอร์ พูพาร์ตครับในงานฌาปนกิจไมเคิล พูพาร์ตเมื่อวานนี้ครับ ทั้งยังเล่าถึงความทรงจำที่พี่ชายพาเข้าวงการชวนไป cast โฆษณาแบรนด์เครื่องสำอางชื่อดังจนทำให้พี่น้องสร้างรายได้ให้กับครอบครัวด้วยครับ และอีกคำขอบคุณที่เชื่อว่ามีความหมายกับคุณไมเคิล พูพาร์ตที่สุดด้วยก็คือการเอ่ยขอบคุณของคุณเอ็มแพน้ำฝนครับอดีตคนรักของคุณไมเคิลที่มาร่วมอำลาครั้งสุดท้ายลดความตึงเครียดหลังเกิดการเอ่ยถึงพาดพิงถึงเรื่องส่วนตัวด้วยครับจนกลายเป็นข่าวซึ่งฝั่งคุณเอ็มเองก็เข้าใจทางครอบครัวดีครับ
ในวันสุดท้ายที่ผมได้เจอเขาผมก็ มีเซนส์แล้วล่ะว่า มันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเพราะว่าโรคซึมเศร้าของเขามันก็มาไปไป อยู่หลายปีนะครับแต่คราวนี้ก็เป็นหนักมาก ผมดีใจที่ผมได้กอดพี่ชายผมเป็นครั้งสุดท้าย ตอนที่เขามีชีวิตอยู่ ได้ล่ำลากันแล้วและแน่นอนผมก็ดีใจที่เอ็ม มาในวันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ พี่ชายผมต้องการแน่ๆกับลูกสาวปลายฝน มาล่ำลา โอ้เขาเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ข่าวที่ออกมาทุกสิ่งทุกอย่าง อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในการอาการทุกคนโศกเศร้าแล้วก็เสียใจอยู่อะค่ะ ส่งผลกระทบแต่เราก็เข้าใจว่า ครอบครัวและการสูญเสีย เราก็เข้าใจตรงนั้นค่ะต่างคนก็ต่างรักกันแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเราอภัยให้กัน เพราะว่าเรื่องชีวิตคู่มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก ก็ต้อง อย่าลืมว่าเราอยู่ด้วยกันมา ช่วงหนึ่งก็คือเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรค่ะ ก็ ขอให้พี่ไปสู่สุคติก็บอกแกแบบนี้ค่ะ
บรรยากาศงานฌาปนกิจเมื่อวานนี้เป็นไปอย่างราบเรียบครับเรียบง่ายมีคนในครอบครัวแล้วก็พวงหลีดอาลัยครับจากคนในวงการบันเทิงทั้งคุณทาทายังครับคุณป๋อณัฐวุฒิคุณเอพรทิพย์พิมรี่พายครับบาสสุรเดชและครอบครัวครับซึ่งบาสเองเป็นดารานักร้องหนุ่มแจ้งเกิดจากซีรีส์วายและก็วง SB5 ครับเป็นลูกชายของคุณเอ็มแพรน้ำฝนครับโดยบาสเรียกคุณไมเคิลพูพาร์ตว่าอาโอครับแล้วก็ได้มีการมากราบลาไปก่อนหน้านี้แล้วครับ สิ่งหนึ่งที่ทั้งฝั่งครอบครัวและอดีตคนรักพูดตรงกันเลยก็คือเห็นสัญญาณการตัดสินใจจากไปครับของคุณไมเคิลพูพาร์ตเช่นการสั่งลาแล้วก็เอ่ยเชิงว่าไม่อยากที่จะมีชีวิตต่อครับซึ่งนี่เป็นหนึ่งในข้อสังเกตที่ทางกรมสุขภาพจิตเคยระบุถึงสัญญาณผู้ที่มีความเสี่ยงฆ่าตัวตายไว้ครับ10 ข้อขอยกตัวอย่างเพื่อเฝ้าระวังแล้วกันครับคุณผู้ชมครับก็คือประสบปัญหาชีวิตเช่นเป็นหนี้สูญเสียคนรักพิการจากอุบัติเหตุแยกตัวไม่พูดกับใครนอนไม่หลับเป็นเวลานานครับพูดด้วยน้ำเสียงวิตกกังวลสีหน้าเศร้าหมอง มีอารมณ์แปรปรวนจากซึมเศร้าหรือหงุดหงิดมานานแล้วก็ร่าเริงผิดปกติครับที่สำคัญนี่เลยครับพูดว่าอยากตายหรือว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วก็มีการวางแผนการฆ่าตัวตายไว้ล่วงหน้าเช่นพูดจาฝากฝังคนข้างหลังจัดการทรัพย์สินเป็นต้นครับ หากพบบุคคลที่มีพฤติกรรมดังกล่าวนะให้รีบรับฟังช่วยเหลือเลยโดยเฉพาะคนในครอบครัวนะครับหรือปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต 1323 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ